ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ หมูหยองค่ะ เนยเค็มละลายค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นมข้นหวานค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เนยเค็มละลายค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ นมข้นหวานค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันเป็นแบบนี้นะคะ หมูหยองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ